สวัสดีครับคุณผู้ชม ปลายปีอย่างนี้มาเตรียมผ่านพ้นปีเก่าก้าวรับสิ่งใหม่ๆ กับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu กันครับ ในห้วงเวลาที่ผ่านมา Isuzu มุ่งมั่นยกระดับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อมาโดยตลอด โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้นำรถปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อมาประกอบในประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมสร้างสนามขับเคลื่อนสี่ล้อแห่งแรกที่พัทยา เพื่อรองรับการฝึกฝน ความเข้าใจในสมรรถนะของรถขับเคลื่อนสี่ล้อ และสั่งสมประสบการณ์การขับแบบออฟโรด การขับแนว adventure ให้ผู้ใช้รถควบคู่ไปกับการพัฒนายานยนต์ จนย้ายมาเป็น Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Land ที่ปทุมธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมาถึงวันนี้ Isuzu ปรับโฉมใหม่สู่ Isuzu โฟร์ บาย โฟร์ Experience ด้วยสีสันแบบ Full Spectrum กับการเดินทางบทใหม่ พร้อมองค์ประกอบเร้าใจ สาม หลักการ คือเอียง สูงชัน และพลัง ให้สัมพันธ์ไปกับสมรรถนะของรถที่พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง มีด้วยกันถึง เก้า สถานี ติดตามครับ สวัสดีครับ